สบายดีเด้อพี่น้องผบอกกับช่องบ่าวน้อยคี่กานเนาะเมื่อน,นี้พี่น้องว่าไรสิออกเดินทางไปเวียงจันเนาะพี่น้องเนาะ็คือว่าเมื่อน,นี้ไอเพิงเป็นส่วนไปไปนครหลวงเวียงจันทร์แต่อาจจะบ่หอดเวียงมื่อนี้เราพี่น้องเพราะว่าระยะทางกนจากบ้านมาหน่อยไปหาเวียงจันทร์ก็นหกหลอย กิโลสามไปกรุงเทพเนาะขันขี่รถกับคืนหนึ่งกันขึ้นรถเนี่ยเมื่อคืนกับไปหอดุตอนเช้าเนระ์สามกันก็ไปกรุงเทพเลยเมื่อกี้ก็เก็บเครืค่องเก็บของเลยเต็มกระเป๋าเนาะเสื้อผ้าเดีด๋ยวสิไปวังวานพอห้าสิบพากันไปใส่ไปใส่เนี่ยนาะพี่น้องคิดบ้างแพนกันว่าสิขึ้นไปอ,ไปอยู่เวียงเนาะจักเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งสองเดือนประมาณนี Nós, so ้น <inaudible> <B ão S 2> ้องพี่น้องวัได้เคยไปเบี่ยงอยู่ประมาณนับได้ก็ประมาณสองเถื่อไปแต่ว่าพ่ค่อยได้อยู่ดนน้องพี่น้องไปกลายเนาะต่้งไปเด่นอันดวงพระบางไปเด่นบางเบี่ยงเนาะตอนตะกี้สองเถื่อว่ะเดือดเถื่อเดียวว่ะเออสองสองสองวันนั้นไปไปเบี่ยงสองเถื่อเนาะตอนนั้นไปเบี่ยง ไปเดินบ้างเรียนแน่เลยก็ไปอันบุญการเลยนะไปบุญการก็ไปเดินก็อะไตัวตัวย่อยอ่นี่ไปเกลี่ยเป็นนอกจากนนะมาทุกคนก็ลังเตรียมเครื่องพอดีบานพุ่กยกันแล้วเนาะพี่น้องอย่างเขาให้หนึ่งพ,บบอพอดีสิบป้ายพอบานตะการนะเพราะว่าได้เอาเขาปลูกต้องใหม่หนึ่งสองพี่น้องว่าสีบานใหม่ก็เลยอัน บานให้ตัวนี้เนาะพี่น้องให้ทีเห็ดอันบอลขาวดาวเนาะบานแบบเพราะอะไรสามตัวมันห่างเนาะพี่น้องเพราะว่าเข่าบันไรห่างแหงเนาะขั้นห่างเนี่ยกับใส่พุ้ยกับโบเปืองมาได้เนาะพี่น้องขั้นเข่าห่างเนะคอยใส่เนาะเห็ดไปจุดสี่แล้วพี่น้องจีนี้จกเข่าอะไรพี่น้องปวดหัวแหงเลยเผาเข่าอยู่คุมือคอยจักหนุก กำลังสิเดินทางไปไอ้่นกำลังออกมาเดี <c oughs> ๋ยวสิให้น้องอันออกไปส่งอยู่หนองทางเพราะว่าทางเขงงาไงแห้เดี๋ยวรถเราสิเปลือยเนาะพอดีสิไปบอกแม่ก่อนเนาะก็กำลังเดือดนั้นเมียไม่ใช่หลยปู่ปู่เราไปเอง ปลาชิตไทให้เนี่ยพี่น้องใช่ไหมน้าันบ่พอเนาะบา่าะปลาชิตไทยแหละแต่ปลาไปไนะแต่ว่าไอ้ส่วนมากก่อนหน้าบ่พอก็เลยปะให้พอไทยนะนเนาะมือนีจูดอันนั้นบอลเห็ดข้าวดาวแต่คนใหม่คนเพื่อมนมาให้ค่คนเพื่อนออกเดี๋ยวนะยังจะใหม่ที่อันนี้นทพอแล้วก็มาคนซ้องเขา นี่ก็เลิ่มบันีองจะเเดือนอยู่แล้วปีป้าให้อีพอละไทยเห็ดบึงแล้วบ้านอีพอบึงบึงเขาบึงนะประมาสองเดือนอเดือนหนึ่งสองเดือนพื่อเลยเดินทางไกลอีกพี่น้องเลยบ่ค่อยเนี่ยออกแต่บ้านหรอกที่ขัน ออกแต่บ้านแต่เคื่อนแต่กะอยู่บ้านได้เขาก,ก็เบื่อเนาะพี่น้องจำเจแต่บอลเก่าเขาก็เลยวัยอยากลองไปบอลใหม่ๆบิ่งเพื่อ,อมีสิ่งใหม่ๆเน่นเนาะจะหาทาย,ายเข็ดคอนเทนต์ญุ่นนล้พี่นอ้องเอาหมี่อาม่าเลยดีแม่ป๊อปแต่เอา,มาอเมียอามาอ <c oughs> ่าเหรอเดี๋ยวสิไปตามตามหาหักแท้อยู่เพียงจันเด้อพี่น้องเลย จะเอาเมียมาให้เมีก่อนเดีกยวเขาขึงนจากบ้านเนี่ยไปในทางบ้านทูยใช่ปะมันห่างใช่ไหมอันม่ช่วยให้ได้มีแต่จุดหนาดใจแล้วมันไปพี่น้องเดี๋ยวเราพากันออกเดินทางกันเลยเนาะไปครับน้องน้องแห่น้องอันไปส่งพอดีเสียออกเป็นออกพอดีน้องอันไปน้ำลังเดี๋ยวขอสิไปน้ำลังไอคาแซงกับว่าสิไปเนาะพี่น้องแต่ว่าพิ่น เป็นยังขาอยู่คนสิ่ไปน้ำดังนีแ่แต่ก็ยังขาเปียกแล้วเนาะแดดแล้วเขาแล้วแต่ว่าคนยังขาวัานเกิดไอรัดโอ้อยสิทธาไปเบิงนะ้งเนาะเพราะว่ายุ่งงองีงยมันนี่หลายอย่างเลยพี่น้องคันสม,มุนว่าเข้าไปดูเห็ดคอนเทนต์เห็ดนันเห็ดนี่เถื่อว่ามีโอกาสขึ้นมูคูนะ่เนาะเ็ดนรีวิวนั่นรีวิวนี่เนาะในสองถัง เอ็กชิปนี่แหละพี่น้องนะแต่ไปถ่าย YouTube นัน่เนาะเพราะว่าเฮาซีอยู่บ้านอยู่่อยูแต่ถ่าย YouTube กะคือเห็นนี่แหละพี่น้องยอดวิวกะบ,บ่ค่อยโอเคเป็นไงนะส่วน,นแต่กะพอพออยู่พอกินอยู่พี่น้องเลยแต่อยากลองไปเบิ่งสิ่งใหม่ๆเนีน่ยเนาะฝากไปกำลังใจให้บอนน้อยเน่เด้อพี่น้องเลยเดี๋ยวสิไปกับไอ้เบิ่งไปเป็นหมูลแล้วเดินทางกันเลยปฝากยำไปเลยยำจะขึ้นอย่างนี้หมดแหละ เกรื่องฟองนี่ดีเต็มอันนี้เล็ดที่ส่ดใส่กระเป๋าแง่ไปเลยจะสิบลอนี้เป็นได้แล้วเนาะบ่ได้ดก็คือไปไทยเนาะไปยู่ลาาเองนะยู่ลาาเองคือสิบโอนเนี่ยจำไปไทยไปไทยนี่โอ้ขาดเสียใจกระลายกอีอยู่ลาานะจะซอฟกว่าจังหน่อยเนาะ แต่อยู่เงแบบไงก็สีแพงคือกันใส่แบบประหยัดน,น,ออน,นีดด <Okay. S 2> ่นะเ,<ป><ป>เอาไปเอาคอยเอาโหลดเติมไปยังไปคอยสิไปเอาโหลดออกมาแต่น้องด้วยโหจับโอเคเอาโหลดแดงโหลดเบลปแดงเด้อไปไปเอาเอาโหลดอันนั้นมีกระตา่ายบ่าวกระตา่ายโหล่เา่าวมียุกเอาไปนั่งเานาะ ไปทานีได okay. okay, okay, ้กีมานี่เอากําลังกายเอ้โอเคไปพอแล้วเข้เขาเราก็บาเกิดคือกันเนาะบาเกิดเจ้า่อเกินกําลังเลินทางออกไปพี่น้องเลยไปผ่าไอ้เพิ่งเพิ่งอยู่ทางออกไนและวนี่วันนี้หอเอ็มีอยู่ยัยงจันเนาะ ลักตายกันด้อพี่นองก็นดินหัวแหลหอนอันนี้ก็จะหอนสวรรค์นักเขียนอเขาหน้าเขาก็บอกคือกันเ้อแบบ มาพี่น้องหลังจากออกมาแต่บ้านพอดีไอฝรั่งกับมาฮอร์ด้วยเนี่ยตอนนี้ครับมาฮอดอันปัอมปั่มน้ำปงเนาะยาซีเบกินกับผาบกระเพกกันพี่น้องกระเพก่อนตอนนี้ซื้อเบซื้ออันติไก่น้ำปงจะกินน้ำเนาะสบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟซีน้อยเบาเล่ายังได้เขาเ่าจะแล้วและยังลแล้วล้วานนี้น่านี้น่าซะปวดหัวกับมันหลายคนนี้น่าบอกว่าไอ้ซ็ตไอคำซีว่าเลยไปคำซีว่าเลยไปน้องไปน้องเพราะว่าคำซีเป็น ส่วนจะังทำใจปะแอกทำใจปกหักเว้ยแอกคำซื้อกำลังเสาเนาะส่วนนือกำลังแง่ข้างกันกับแฟเลยบางส่วนเป่นไปเข้มแข็งคือกันแน่สิบอกให้เข้มแข็งก็บอกเข้มแข็งนั่งให้อยู่แต่ละมือยังหาอยู่ให้ปล่อยไปเบิ่งกันทังเพ่งเสาเลยทาใจยังให้เราได้เออฝังก็ฝังเพ่งเดือดเลยก็เัอ ฟังเฟงเวียนลูกติ๊กตอ๊อกบางทีมันก็มักขี้ดาก้อนบางทีก็เกาหลีนี่แล้วเกาหลีหลหหบุได้อกหักอฟังเฟงอินเตอร์บุได้อ่ายหจอนบุได้ไม่ธรรงมาด่แต่ยังอยู่อันปั่มปั่มปตทน้องพี่น้องกำลังหอนหน้าปงนี่เลยพี่น้องเป็นกำลังใจในะเด้อสิเดินทางไปนครนครฟังนะเฟงจันเดอรสิแม่สวรรค์นักเขตกันเนาะแม่สะวรค์เพราะว่าเขาบุอยากขับรถตักเดียวเน่มันหอนบุกกรดึกเลย จัวแจ้งโอ้จักสมนเออเออเลงมาติเดียวโอ้เออลงจักรนมัติประหลาว่านอนถักแจ้งลถสมัยนอแล้วมาเที่ยวก่ทขี่รถเที่ยวขี่รถจักรจะทายยูทูบ่เออเราก็เป็นยูทูบเยซื้อส่งได้ไหมฟีเออเราป็ยูทูบเบอร์ไดีัดวงดีภาษาละ เอาเป็นคิรถจักมาจะเยียหเลยบอกคิรถจักรี่ว่าจะขนนอนขโมนมากผู้เดียวมากผู้เดียวเลยนอนขโมนแต่ก็มานอนสวรรค์โอ้บวพันนั่งก็ดวงดีบวพันนี่พอเพิ่มเนาะแล้วนี้บอกนี่บอกเราเป็นนั่นแล้วเป็นเพศเพศเออเนาะโอ้ในเด คติามเบไนไปถ่ายยังถ่ายไปเลยเนาะอยู่ใส่กันเนาะถ่ายไปเลยถ่ายถัดพนมองในวัดเดี๋ยวไปสั่งกระเทกันเนาะเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวมาถ่าหเอาหอสวัสคเกตจากมุงเนาะตอนนี้ก็จักมุสี่สี่มุกววดถ้าห่อสวัเกตก็ประมาณ หัดได้สฟเฮดไไปแล้วเยอโอ้โหแล้วว่ข้ามแสงเ้ยนัดไปสวัสดีดจน่บได้เล็กน้อย่มึงออกมาันเ่ากะหอไปนเอาะของนัก ไปที่ไหนเ้าคำเสงคำแสงครเพินค <laughs> <laughs> ืนตำลังดอกเดินรุ่นไปละมีอะเพินสิจัดงานวันเกิดเห้มีันเกิดเออเห็นวันเกิดให้นมีอ่ะเนาะโอ้กำลังขึ้นมาขุดมันวนี่มาแต่ขุดมันเดี๋ยวหรอเปโอ้กระเป๋ากันเนาะคนนงขัดอะูมาก็ได้ฮ่ามยก็มาพอไอแสงอยู่ปั่้องเลยเส้งเงียบจ้ะอยู่ปั๊มเนี่ยใคล่ะ กำลังออกมาแต่บาท<อ>เปิดไ,ไปดำหน้าดำหน้ากับมือเดียวน่าแด้อเนาะไหวขนาดรักหน้าไม่ว่าคนจั่งเท่านี้นดิค่ทเพิ่นก็กกข,ขกึ้นชิงงูจั่งกันนะทุกคนโอ้โยเสียคำเสียงมึงจะจั่งเลยบอกมพี่น้องเลย,ายมา,าจะช่อบพี่มีอ่ะบัง,งเอิญเนาะนึกงเอาไพ่อืด พอได้ยินได้เสียงไอ้ผื่ไอ้เนี่ยไปเห็นจ่าแม่นี่หึ้งนอะผ้าก็มาจอดผ้าก็มาจอดจอดอุงพ่อเป็นจอด้ายญี่ปุ่นเออกำลังซิมงานสิมาจะซื้ออ๋อเก้นถ่ายแล้วกันนี่อ๋อะล่นมายังไปงานยินตีโอ้ไปจิไปเถอะ ไปทุกคนตอนนี้เรากำลังหอดเสร็จกำลังเสียวัทำพวงกำลังเสียวัดทำพวงเนาะตอนนี้ก็หาหมูเพราะว่าก็คอยเมื่อไงแม่คุณหายเอาเอาแม่อันบานนะพงแม่นำคำแซงเจอาคำแซงกับน้องหลัดเล่ากันบังเอิญยีนดีเนาะเลยว่าบังเอิญนัดเกินซะเห็นได้พี่น้องเดี๋ยว พอกันพี่หนาเนาะพี่น้องเอเดี๋ยวมื่อะไรก็สิอัปเดตให้เบิ่งพาเราไปหาแสงหาแสงเราสองคนเด้อฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องในสองคนนี่แหละคั้นบอออกจากบ้านบโเห็นเดินไกลแม่เหนเลยไปฮัเมียนอย่างบบมีความหูเขาอะแมนบบแมนได้เอาหัวปลาบางเงี้ยวบุกซีอะไวกับโบแมนอีกข้าวนี้หนึ่งหม่อันนั้นของไอซีเบิ้ลเนาะ พอากันพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลย,<า>ยเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายฝากเป็นกำลังใจให้เด้อ